ยารักษาโรคปัจจุบันแผนปัจจุบันไปกินถ้ากินเป็นเวลาเนิ่นนานก็ต้องไปตรวจค่าไตค่าตับใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นถ้ากินยาเป็นเวลานานเตรียมตัวได้เลยไตวาย เข้าใจกับผู้นี้ไหม ไตเรามีสองข้าง ไตเรามีสองข้างเคยได้ยินไหมไตวายไตเรื้อรัง ฟอกไตล้างไตเคยได้ยินไหม เปลี่ยนไตเคยได้ยินไหม ทุกคนบอกได้เลยเป็นโรคไตกันหมดทุกคนแล้ว ยังไม่แสดงออก เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ยังไม่รู้ เห็นไหมครับทำไมคุณไม่ดูแลไตคุณอ่ะ สาเหตุของการที่ทำให้เกิดไตวายนั่นก็คือความดันกับเบาหวาน กินกับข้าวอุ่นๆแล้วอุ่นอีกมันจะเกิดโซเดียม มันจะเค็มขึ้นใช่หรือไม่ แล้วไปกินอุ่นทำไมกินต้องกินมื้อเดียว หมดแล้วหมดเลยถ้าไม่หมดทิ้งไป พูดอย่างนี้เข้าใจไหม ไตก็จะไม่วาย นี่ของแท้ ถ้าไม่เชื่อลองทดลองดู ให้กินกับข้าวแบบ สดสด คอยดูสิถ้าใครทำตามนะ คุณไม่เป็นโรคไต เพราะกับข้าวอุ่นแล้วอุ่นอีกเค็มไหม แล้วคุณไปกินโซเดียมทำไมกินเกลือกินน้ำปลาดีกว่าคุณกินได้ไหมน้ำปลาเปล่าๆคำนึง ได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครกินได้ ใช่หรือไม่แต่กับข้าวอุ่นแล้วอุ่นอีกกินไหม นี่แหละครับตัวร้าย นี่แหละครับมีการเปลี่ยนแปลงของสารและคุณค่าทางวัตถุดิบ ผ่านความร้อนมันร้อนยิ่งอุ่นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับแทนนินมันจะคลาย มะเร็งจะเกิดไตจะวาย